Are you ready?
Yes.
เริ่ม
เริ่ม
เริ่มบ่ว่าเริ่มเอาตัวก่อนนะ
ลำเซิงก็ใส่เลย
เริ่มก็เริ่มติ โอ้
ว้าว
โอ้โห โอ้โห
ไม่เห็นโดนเลย
โอ้โห
ไม่เห็นโดนเลย
เอ้ยนี่อยากได้ท่านอน
เสื้อผ้าเธอแล้วแล้วจะมาบอกคัน เขาว่าได้ท่านอนกลับบ้าน
ตอนยิ่งกับมวนหลายครับ ยิ่งแล้วก็ยังสี่แล้วมาเป็นภารกิจ ล้างปืนกันแล้วบัดนี้ <laughs> เต็มที่ก็เป็นปืนลูกโม่นี่แหละจักเท่าใดฮู้เนาะ ทั้งฮู้ลำกล้องทั้งฮู้โม่รวมแล้วก็7ฮู้ ล้างเข้าไปบัดนี้ บ่ของง่ายเลย